สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อสาวน้อยผู้น่ารักส่งมอบพลังแห่งความแค้นให้อสูรยักษ์ เพื่อทำลายล้างกาเมล่า สงครามครั้งยิ่งใหญ่จึงอุบัติขึ้นกับ Gamera Revenge of Iris กาเมล่าอภิธิหารศึกสัตว์เทพเจ้า เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อไม่นานมานี้มีการตรวจพบการปรากฏตัวของเหล่าไคจูอสูรยักษ์เป็นจำนวนมาก และผู้ที่จะมากำราบเหล่าอสูรยักษ์ คือหนึ่งในโปรเจกต์ชินเจแปนฮีโร่ยูนิเวิร์สเจ้าของท่าไม้ตายปล่อยพลังแสงสุดหล่อเท่ชินอุลตร้าแมน แค่เห็นทีเซอร์สั้นๆ ก็แทบจะทนไม่ไหวอยากดูเร็วๆแล้ว จริงๆก่อนหน้านี้มีทีเซอร์หนังอุลตร้าแมนที่น่าดูมากๆ เป็นฉากการปะทะระหว่างอุลตร้าแมนกับเจ้าสารคัส ทั้ง ซี จี และเอฟเฟกต์เรียกได้ว่าสมจริงจัดเต็มอลังการมาก แต่จู่ๆข่าวมันก็เงียบหายไปซะอย่างนั้น และในที่สุดฝันของผมและชาวแมวบังเกอร์ก็เป็นจริงแล้ว เราคงจะได้ดูชินอุลตร้าแมนกันเร็วๆนี้ ก็เป็นข่าวสั้นๆ ที่ผมอยากหยิบมาคุยกับชาวแมวบังเกอร์ งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปชมสปอยกาเมร่าพร้อมกันเลยครับ ที่โตเกียวปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นตอนที่กาเมล่าปะทะกับนกยักษ์กายาออส ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในรัศมีการต่อสู้พังพินาศ จากเหตุการณ์ครั้งนั้น อายนะสูญเสียคุณพ่อคุณแม่และเจ้าไอริส เธอกับน้องชายกลายเป็นเด็กกำพร้า ต้องย้ายมาอยู่กับญาติ จึงไม่แปลกที่อายนะจะโกรธแค้นกาเมล่า อายนะมักจะโดนเด็กเจ้าถิ่นแกล้ง ครั้งนี้เธอถูกท้าให้เข้าไปในถ้ำ หากอายนะกล้าเข้าไปเลยก็ แก๊งสามสาวสัญญาว่าจะยอมรับและเลิกแกล้งอายนะกับน้อง แม้ในถ้ำจะมืด แต่อายนะก็ไม่กลัวเลยสักนิด เธอเดินเข้าไปในถ้ำอย่างใจกล้า อายนะพบหินลึกลับ รูปร่างคล้ายกระดองเต่าด้วย เห็นแล้วก็อดคิดถึงเจ้ากาเมล่าไม่ได้ ทำให้อายนะโกรธมาก ทันใดนั้นก็มีแสงลึกลับเปล่งออกมาจากหินก้อนนี้ อายนะจึงแบกมันออกมาจากถ้ำ เมื่อออกมาก็ไม่พบแก๊งสามสาว แต่กลับพบทาเคชิกับมิยุกิน้องของเขา ทาเคชิบอกว่าเราควรนำหินก้อนนี้ไปคืนซะ เพราะมันอาจมีไว้เพื่อสะกดอะไรบางอย่างที่อยู่ในถ้ำ ตอนแบกหินไปคืน ทั้งคู่มองลึกเข้าไปในถ้ำ แล้วก็พบวัตถุลึกลับลักษณะคล้ายไข่ขนาดใหญ่ยักษ์ เด่นตระหง่านอยู่กลางถ้ำ บรรยากาศเริ่มน่าขนลุก ทั้งคู่จึงออกมาจากถ้ำ เวลาต่อมากองทัพตรวจพบสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ยักษ์บินอยู่เหนือน่านฟ้า เจ้าตัวที่ว่าถูกโจมตีด้วยลูกไฟยักษ์ ตกลงมากระแทกตึกจนพังพินาศ มันคือเจ้านกยักษ์กายาโอส และสิ่งที่อัดเจ้ากายาโอสจนสาหัสขนาดนี้ คือเต่ายักษ์ที่มาพร้อมกระดองไอพ่น มันคือกาเมล่าที่กำลังบ้าคลั่ง มันมาเพื่อปิดบัญชีเจ้ากายาโอส ผู้คนต่างพากันวิ่งหนีกันไปคนละทิศ กาเมล่าลงจอดกลางเมือง มันตรงเข้าหากายาโอส และปล่อยลูกไฟยักษ์เผาทำลายกายาโอสจนไม่เหลือซาก รัศมีการทำลายล้างของการโจมตีนี้รุนแรงมาก กรุงโตเกียวกลายเป็นทะเลเพลิงไปแล้ว กายาโอสมีจำนวนมาก มันจู่โจมกลับแต่ก็ไม่ขนาผิวกาเมล่ากาเมล่ากระหน่ำจู่โจมกลับด้วยลูกไฟยักษ์จนเมืองโตเกียวปะทุอย่างกระโดนระเบิดขีปนาวุธ กายาโอสเห็นท่าไม่ดีแล้ว มันจึงบินหนีสุดชีวิต ก่อนจะโดนโจมตีด้วยลูกไฟยักษ์จนร่างกายแหลกเป็นชิ้นๆ การปะทะระหว่างกาเมล่ากับฝูงกายาโอส ไปกระตุ้นให้ไข่ยักษ์ที่อยู่ในถ้ำฟักเป็นตัวแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นอายานะกลับมาที่ถ้ำไข่ยักษ์ฟักเป็นตัวตั้งแต่เมื่อคืนนี้ โดยทาเคชิที่แอบตามมาก็ต้องช็อก เมื่อเห็นสัตว์ลึกลับที่อายานะเลี้ยงไว้ อายานะตั้งชื่อมันว่าไอริส เธอคิดว่ากาเมราเป็นต้นเหตุทำให้เธอสูญเสียพ่อแม่ และเธอคิดว่าไอริสจะต้องเอาชนะกาเมราได้ ไอริสไม่มีปาก มันใช้อวัยวะที่มีรูปร่างเหมือนหนวดดูดกินสารอาหาร วันต่อมาหลังเลิกเรียนอายานะกลับมาที่ถ้ำ เธอพบว่าประตูถ้ำพังเละ และเจ้าไอริสหายตัวไปแล้ว อายานะตะโกนเรียก เธอเดินตามหาไอริส และในที่สุดก็พบ ไอริสสัมผัสได้ถึงความแค้นที่อายานะมีต่อกาเมล่า ศัตรูของอายานะ ไอริสถือว่าเป็นศัตรูของมันด้วย พลิบตาเดียวไอริสก็วิวัฒนาการ แต่แค่นี้คงไม่มีทางเอาชนะกาเมราได้ อายานะรู้ดี เธอยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ไอริสแข็งแกร่งขึ้น เธอยอมรวมร่างกับไอริส ความแค้นของอายนะเปลี่ยนเป็นพลังมหาศาล มันทำให้ไอริสแข็งแกร่งขึ้น แต่หากยังปล่อยให้ไอริสดูดกลืนต่อไปอย่างนี้ อายนะคงตายแน่ๆ โชคดีที่ทาเคชิเข้ามาพบ เขาดึงอายนะออกมาจากร่างของไอริส แต่ทำยังไงอายนะก็ไม่ฝืน ทาเคชิจึงเรียกรถพยาบาลให้มารับ ไอริสดูดกลืนพลังชีวิตของอายนะเข้าไปมาก แต่ก็ไม่พอให้มันพัฒนาร่าง มันมีเศษเสี้ยวความทรงจำของอายนะ มันบุกมาที่หมู่บ้านของอายนะ และดูดกลืนพลังชีวิตของทุกคนในหมู่บ้าน ทางกองทัพจึงส่งอายุมิกับนักสืบโอซากุมาตรวจสอบที่หมู่บ้าน ตำรวจในพื้นที่บอกว่าอสูรที่ทำลายหมู่บ้านน่าจะออกมาจากถ้ำ พวกอายุมิจึงมาตรวจสอบในถ้ำ แต่ก็ไม่พบเจ้าไอริส พบเพียงตัวอย่างชิ้นเนื้อ ตอนกลับออกมาจากถ้ำ พวกอายุมิบังเอิญพบทาเคชิ ทาเคชิเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น รวมถึงเรื่องของอายนะกับเจ้าไอริสด้วย ตอนนี้อายนะอยู่ที่โรงพยาบาลแต่เธอยังไม่ฟื้น ทางด้านไอริส ตอนนี้มันกลายเป็นอสูรตัวใหญ่ยักษ์ มันปรากฏตัวที่ภูเขาโยชิโนะและเขมือบนักท่องเที่ยวจนหมดเกลี้ยง กองทัพมาถึงและกระจายกำลังเข้าปิดล้อม กองทัพกระหน่ำยิงถล่มไอริส ด้วยกระสุนทั้งหมดที่มี แต่ก็ไม่ขนาผิวมันเลยสักนิด ไอริสเหวี่ยงสะบัดหนวดโจมตีกองทัพ ก่อนจะระเบิดพลังออกมาทำลายกองทัพจนราบคาบ ไอริสทะยานขึ้นฟ้า มันวิวัฒนาการจนกลายเป็นอสูรยักษ์ที่ทรงพลังมาก หน่วยอากาศยานกระหน่ำยิงใส่ไอริส แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้ ทันใดนั้นพวกเขาตรวจพบวัตถุลึกลับขนาดใหญ่ยักษ์ บินมากระแทกไอริส มันคือเต่ายักษ์กาเมล่ากาเมล่าพุ่งชนไอริส มันควงสว่านโจมตีไอริสด้วยกระดองไอพ่น แต่แล้วทางกองทัพกลับยิง missile ถล่มกาเมล่าซะงั้น เจ้าไอริสจึงหนีไปได้ กาเมล่ายังคงพุ่งทะยานไล่ตามไอริสไม่เลิก ไอริสพุ่งลงมาที่เมืองโตเกียว ตอนนี้มันยังสู้กาเมล่าไม่ได้ แต่หากมันได้รวมร่างกับอายนะ จะต้องกำจัดกาเมล่าได้แน่ๆ กาเมล่าทะยานลงมาจากฝา มันปล่อยลูกไฟยักษ์โจมตีถล่มไอริส แต่ไอริสสะบัดหนวดป้องกันได้ ในที่สุดศึกตัดสินแพ้ชนะ ระหว่างกาเมล่าปะทะไอริสกับอายนะก็มาถึงแล้ว การโจมตีของไอริสรุนแรงมาก มันเสียบทะลวงกระดองกาเมล่าจนทะลุ กาเมล่าไม่ยอมแพ้ มันทุ่มสุดตัวเหวี่ยงไอริสกระแทกกับตึกจนพังพินาศ แต่ไอริสจู่โจมกลับจนกาเมล่าลงไปนอนกองกับพื้น ขนาดยังไม่รวมร่างกับอายนะ กาเมล่ายังบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ ไอริสโจมตีทุกคนที่ขัดขวางการรวมร่าง มันโจมตีทาเคชิ และดูดกลืนอายนะเข้าไปแล้ว เมื่ออยู่ในตัวไอริส อายนะเห็นภาพตอนที่ไอริสเขมือบญาติพี่น้องและคนทั้งหมู่บ้าน เป็นเพราะเธออยากล้างแค้น ทุกคนจึงต้องมาตายแบบนี้ อายนะสับสน เธออยากจะหยุดเรื่องทั้งหมดเพียงแค่นี้ ไม่อยากให้ใครต้องตายอีกแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่กาเมราใช้กรงเล็บกระซวกท้องไอริส แต่ไอริสจู่โจมกลับด้วยกรงเล็บที่ยาวกว่ามาก แถมยังดูดพลังได้ ไอริสดูดพลังกาเมรา มันจึงปล่อยลูกไฟยักษ์ของกาเมล่าได้ กาเมล่าไม่มีทางเลือก มันปล่อยลูกไฟยักษ์ทำลายมือข้างที่ถูกดูดพลังจนขาดสะบั้น ส่วนมืออีกข้างมันก็ดึงอายนะออกมาจากท้องไอริส ไอริสโจมตีกลับด้วยลูกไฟยักษ์ แต่กาเมราสามารถดูดกลืนพลังแล้วแปลงสถานะเป็นหมัดพลังแสง ก่อนจะใช้มันกระซวกท้องไอริส จนเกิดการระเบิดจากภายในร่าง ระเบิดมีพลังทำลายล้างสูงมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในรัศมีระเบิดแหลกเป็นชิ้นๆ กาเมล่าช่วยชีวิตอายนะไว้ได้ กาเมล่ารับรู้ถึงความโกรธแค้นของอายนะ แต่มันก็ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายมนุษย์ คงได้แต่หวังว่าอายนะจะเข้าใจและยกโทษให้ ก่อนจะจบหนังยังมีทิ้งท้าย มีฝูงกายาออสเป็นร้อยๆกำลังบินมาทางนี้ แม้เต่ายักษ์จะเหลือแขนข้างเดียวแล้ว แต่คงไม่เป็นอุปสรรคในการต่อสู้ มันยังปล่อยลูกไฟยักษ์ได้ แถมยังมีท่าไม้ตายสุดหล่อเท่อย่าง Ultimate Plasma เพื่อกำจัดเหล่าอสูรยักษ์ที่จะมาทำลายโลก ก็จบกันไปแล้วครับกับ Gamera Revenge of Iris กาเมล่าอภิธิหารศึกสัตว์เทพเจ้า เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย